ตอนนี้ช่อง Board Game Wanderer ของเรามี TikTok แล้วนะครับ เข้ามาติดตามช่องเราด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้หน่อย ตอนนี้เพิ่งจะทำช่อง ยังไม่มีคนติดตามเลย <laughs> ก็เดี๋ยวเราเจอกันใน TikTok นะจ๊ะ
สวัสดีครับทุกคน Jay-C จาก Board Game Wanderer นะครับวันนี้เปลี่ยนมุมกล้องนิดนึงนะ ก็วันนี้จะมาสอนเล่นเกมนะครับ ชื่อเกม Oceans นะครับ ในช่วงทำเซียนเหมือนเรียนมา ไปดูวิธีเล่นกันเลยครับ ก็นี่ก็เป็นหน้าตาของในเกมนะครับ Oceans นะ แล้วก็ set up ประมาณนี้นะครับ ก็อันนี้เป็นส่วนของ Reef นะ ตรงนี้เป็นส่วนของ Ocean นะครับ Ocean เนี่ยจะมีทั้งหมด 3 โซนนะครับ โซนแบบอันเนี้ยคือลึกสุดไง แบบโซนลึกกลางๆ แล้วก็ลึกลงไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ตรงนี้ตอนแรกมันจะว่างอยู่นะ ต้องอธิบายคอนเซปต์ก่อนครับ คอนเซปต์ของเกม Ocean เนี่ยจริงๆ มันเป็น แนว มันเหมือนมันเป็นเกมมาจาก Climate ใช่ไหมครับ เราจะต้องพัฒนาสปีชีส์ของเรา พอเรามีสปีชีส์ของเราเนี่ยครับ เราก็ต้องเพิ่ม population ให้มันใช่ไหมครับ แล้วก็เราก็จะแบบว่ามากินอาหารเนี่ยมาเพิ่ม population ได้จากตรง reef บ้างตรง ocean บ้างนะครับ เริ่มต้นมาปุ๊บแบบผมเนี่ย ผมจะเล่น 2 คนนะครับ เราจะเอาการ์ดใบเนี่ยครับ Cambrian Explosion เนี่ยครับ ก็เราเอาเป็นปกติแล้วกันนะ เราวางไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็โดยวิธีการที่จะกำหนด first player ของเกมนี้นะครับ ก็คือเราจะต้อง กั้นหายใจนะครับ กั้นหายใจแล้วก็แบบว่าเอาอาจจะพูดเสียงว่าแบบ ก็ได้ครับ แล้วก็ใครหมดเสียงก่อนเนี่ยถือว่าแพ้นะครับ แพ้ก็จะได้0แต้มนะครับ first player ได้4แต้ม คือเกมเนี้ย first player ได้คะแนนนำก่อนด้วยนะ มันเป็นเรื่องที่สำคัญเพราะว่า first player เนี่ยมักจะเสียเปรียบครับ แต่ผมจะอธิบายว่าจะเป็นยังไงนะ สมมติว่าคนนี้ได้ first player แล้วกันครับเขาจะได้4แต้มไป คนนี้ได้0แต้ม แล้วก็เอามาเก็บไว้ในฉากกั้นของเรานะครับ เพราะว่าเดี๋ยวตอนจบเกมเนี่ย เราต้องมาดูนะครับว่าใครได้คะแนนมากที่สุด ทีนี้เราก็จะจั่วการ์ดตรงนี้ครับ ตรงนี้คือการ์ด surface นะครับ อันนี้ผมเล่นจบไปผมก็เลยวางไว้ข้างๆด้วย อันนี้เป็น discard pile เฉยๆนะ แล้วก็จั่วครับคนละ6ใบ ก็คนนี้นะครับเขาก็ได้การ์ดมา6ใบนะ ก็จะมีการ์ดที่เป็นทั้งการ์ดตัวของสปีชีส์เอง หรือว่าการ์ด threat นะครับ ก็คือพวกแบบเพิ่มฟังก์ชันให้กับสปีชีส์นั้นนะ ผมอาจจะเริ่มจากใบนี้ก็ได้ครับ ใบนี้คือตัวของ Filter Feeder เนี่ย ตัวเนี้ยเขาบอกว่ามันจะสามารถหาอาหารนะครับในการ forage เนี่ยได้ทีละ 5 นะครับ โดยที่ 5 เนี่ยมันจะมาจากช่องของ Reef เท่านั้นนะ แล้วก็ตัวนี้ไม่สามารถโจมตีได้นะครับ แล้วก็ไม่มีพลังป้องกัน โอเค ก็ อันดับแรกเนี่ยเราต้อง <laughs> แบ่งปลาก่อนนะครับ เราจะแบ่งปลาให้เท่าๆกันนะครับ คือไม่ต้องเท่ากันเป๊ะแบบ roughly นะครับ ก็คือแบบกลางๆอ่ะเนี่ยกำไปสักกำหนึ่งแล้วก็วางไว้ครับ วางไว้ว่าอันไหนเป็นอันไหนนะ อันนี้ผมถือมือเดียวผมก็จะไม่ค่อยถนัดหน่อย เนี่ยครับ เพราะว่าเดี๋ยวตอนเราเล่นเราก็ต้องย้ายไปย้ายมาอยู่แล้วครับ ตัวปลาเนี่ย ก็อย่างนี้ประมาณนี้แล้วกันครับให้มันพอๆกันนะ ทีนี้เราก็จะจั่วการ์ดตรงนี้ครับ2ใบ เอามาวางไว้ แล้วถ้าเราวางไว้เสร็จเนี่ยไอ้ที่เหลือนี่เก็บได้หมดเลยนะครับ แล้วก็การ์ด deep เนี่ยเราก็เปิดไว้2ใบนะครับ deep card เนี่ยเราจะเล่นได้ก็ต่อเมื่อปลาในช่องนี้หมดครับ เมื่อปลาในช่องนี้หมดมันจะบอกว่าเนี่ยเราจะเล่นการ์ดได้ทีละ2ใบแล้วนะครับแทนที่ครั้งละ1ใบ แล้วก็เวลาเรา age เนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะพูดเรื่อง age นะ เราจะ age ได้ทีละ2นะครับ ส่วนเนี่ยครับ แล้วก็ deep card เราก็จะเล่นได้ด้วย โอเค สมมติว่า คนแรกจะเริ่มเล่นก่อนเลยนะครับ คนนี้จะเล่นการ์ดอะไรดี ก็ต้องมาดูนะครับ เขาอาจจะเล่น เนี่ย เป็นคนแรกเนี่ยเสียเปรียบ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าฝั่งตรงข้ามจะเล่นอะไรนะครับ เขาอาจจะเล่นตัวของ Parasite ก็ได้ครับ ตัวของไอเนี่ย Parasitic นะครับ เขาบอกว่า ก่อนที่จะเริ่ม phase ให้อาหารเนี่ย เขาจะสามารถ leech นะครับ ไปดูดอาหารเนี่ย2 2นะครับจำนวน 2 จากสปีชีส์อยู่ด้านซ้ายนะเขาวางตรงนี้ วางปุ๊บ ก็เอาใบ population มาวางนี่ครับ แล้วก็ฝั่งนี้เขาอาจจะเล่นตัวของปลาวาฬนะครับ ก็วางไว้ แล้วก็วางอันนี้มา ทีนี้ action ต่อไปนะครับ อันนี้คือการ action play card ใช่ไหม action ต่อไปคือการ feed นะครับ คือการหาอาหาร ซึ่งตัวนี้มันบอกว่ามันจะสามารถดูดอาหารได้ใช่ไหม แต่ตัวนี้มันไม่มีอาหาร เพราะฉะนั้นเนี่ยถูกข้าม turn ครับ แต่มันยังไม่ตายนะ ถ้ารอบหน้ายังไม่มีอาหารอีกเนี่ย แล้วตอน age เนี่ยตายแน่นอน แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ตายนะครับ จริงๆเนี่ยเขาอาจจะเริ่มทำอย่างอื่นก็ได้ เช่น การ migrate นะครับ สมมติว่าเขาไม่เล่นการ์ดใบนี้นะ อันนี้ผมเปลี่ยนใจนะครับ ก็ สมมุติว่าไม่เล่นการ์ดใบนี้ เขาอาจจะเล่นการ์ดใบอื่นหรือการ์ดใบเดียวกันก็ได้ มันจะมีจำนวน migrate อยู่ครับ ตรงนี้คือ 10 แล้วก็ตัวเมื่อกี้ที่เราเลือกเนี่ย migrate คือ 7 นะครับ การ migrate หมายความว่าสมมุติเรา migrate 10 แล้วกัน อันนี้เก็บไว้ก่อน สมมติเรา migrate 10 นะครับ เราก็เอาการ์ด discard ไปเลย แล้วเราก็สามารถ migrate ปลาจากตรงไหนก็ได้ครับ ไปโซนไหนก็ได้ เช่นตรงนี้นะครับ ก็เขาอยากจะ migrate ปลาจากโซนเนี้ย10 ตัวนะครับ ให้มันขึ้นมาที่ reef นะครับ เขาก็เนี่ยครับ ย้ายไปย้ายไปให้ครบ 10 ตัวนะ นี่ก็สมมุติว่าเป็น 10 แล้วกันนะครับ แล้วก็คนนี้เขาจะเล่นต่อ คือคนนี้เขาเล่นการ์ดไปแล้วนะ ไม่ได้วางสปีชีส์นะครับ เพราะว่าเขาเลือก migrate คนนี้เลือกวางสปีชีส์เพราะฉะนั้นหมดเรื่อง turn การ์ดเนี่ยเขาก็สามารถหาอาหารได้ครับ 5 ตัว เขาก็เอาปลามาวางเลยครับ 5 ตัว 1 2 ทีนี้เนี่ยขั้นตอนต่อไปเนี่ยคือการ aging นะครับ คือการแบบว่าให้ปลามันแก่นะครับ ก็เวลาผ่านไปใช่ไหม เราจะ age ได้ทีละ1นะครับ เพราะว่ามันยังไม่เกิดเหตุการณ์ Cambrian Explosion นะครับเนี่ย age มันยัง age แค่1อยู่นะ ก็ age ไป1ครับ age ก็คือการเอาปลาเนี่ยมาใส่ตรงข้างหลังเนี่ยครับเพื่อเป็นคะแนนให้เราตอนจบเกมนะครับ ยิ่งเรามีหลายสปีชีส์แล้วเราก็เอจมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยครับเราก็จะได้คะแนนมากขึ้นนะครับ ฝั่งนี้เขาไม่มีสปีชีส์เลยเขาก็ไม่สามารถเอจได้นะครับ เราก็สามารถเอจได้ใช่ไหมหลังจากนั้นเราก็จะเติมการ์ดให้ครบ6ใบครับ แต่ก่อนจะเติมเนี่ยเราสามารถ discard การ์ดได้ครับ สมมุติว่าผมรู้สึกว่าไอเนี้ยมัน ซ้ำกัน2ใบทำไมวะ ผมก็ทิ้งไปครับ แล้วผมก็อาจจะจั่วการ์ด surface ก็ได้ครับ เนี่ย4ใบ แล้วก็มาเสียบไว้ ส่วนคนนี้เขาก็อาจจะเติมใบหนึ่งหรือเขาอาจจะเอา deep card ก็ได้ครับ แต่ว่าเอา deep card ต้องระวังหน่อยนะ เพราะ deep card เนี่ยไม่สามารถทิ้งได้นะครับ แล้ว deep card เนี่ยจะยังเล่นไม่ได้ จนต่อเมื่อ Cambrian Explosion นะครับ เพราะฉะนั้นเขาอาจจะเอาเป็น การ์ด surface ธรรมดาก็ได้ครับ เราผัดกันเล่นไปเรื่อยๆครับ สปีชีส์เราจะมีมากขึ้นเรื่อยๆนะ คือไอตัวของ ผมอาจจะเอาเนี่ยสปีชีส์มาเพิ่มอีกตัวหนึ่งก็ได้นะ แต่ว่าสปีชีส์เนี่ยมันเพิ่มได้นะครับ แต่ว่า trait เนี่ยตัวที่ใส่ตรงเนี้ยครับเวลาเล่นไปเรื่อยเนี่ยเราจะวาง มันจะได้แค่3 trait นะครับ คืออย่างเงี้ยได้แค่ 3 มากสุด นอกจากว่าเรามี Special Ability ของ Deep Card นะครับมาใส่ แต่ปกติจะใส่ได้แค่ 3 ถ้ามันเต็ม 3 เนี่ยคุณจะต้องไปเริ่มแถวใหม่ นะครับ ไปเริ่มแถวตัวนี้ใหม่ก็ได้อันนี้ผมขยับมาเนี่ยเละเทะหมดละขยับมาตรงนี้นะครับ แล้วก็วางตรงนี้ไป เนี่ยเป็นการเริ่มใหม่ ฝั่งนี้ก็เล่นเหมือนกันครับ ก็จะวางจะมี 3-4 ตัวอะไรก็ว่าไปนะ แล้วคุณก็ต้องดูนะครับว่าไอ้ตัวนี้ต้องกินอาหารตัวซ้ายก่อน ไอ้ตัวนี้มันบอกว่าถ้ามีคน forage เขาจะ forage ด้วย หรือว่าเขาจะต้องดูดอาหารจากใครนะครับ ก็เกม concept ประมาณนี้นะครับ คิดว่าหลาย ๆ ช่องสอนเกมนี้ไปแล้ว ผมจะสอนแบบง่าย ๆ นะ อย่างที่ผมอธิบายไปนะครับ เล่นไปเรื่อย ๆ ครับ จนตรงนี้หมด แล้วเวลาไอ้ตัวปลาตรงเนี้ยครับมันหมดใช่ไหมจากโซนเนี้ย สมมุติว่ามันหมดแล้วนะ เราก็จะ เล่นเป็นการ์ด2ใบแทนนะครับ ที่เขาบอกเล่นการ์ดได้ทีละ2ใบ age ได้ทีละ2นะครับ แล้วก็เล่นการ์ด deep ได้ด้วยนะครับ สมมุติมันหมดแล้วนะ แล้วก็ deep card เนี่ยเวลาเราเล่นเนี่ยครับ สมมุติว่าเราเอาใบ นี้ก็ได้ สมมติว่าคนเนี้ยคนขวาเนี่ยเขาอยากเล่นตัวนี้ครับ Leviathan นะครับเขาก็เวลา aging นี้ได้ทีละบวก2นะ แต่ว่าโจมตีใครไม่ได้นะครับ เอ๊ะ ยังไงเนี่ย ก็วางไปนะครับ อ๋อ ไม่ใช่โจมตีใครไม่ได้ can't be attack คือโดนคนอื่นโจมตีไม่โดนโจมอื่นโจมตีนะครับ แล้วก็วางไว้ คือตัวเนี้ย attack 5 นะครับ attack สมมติมา attack ผมก็ได้ประมาณนี้ เวลาเล่น deep เนี่ย เราจะต้องเสียปลานะครับ จากตรงกองของเรา สมมุติว่า เขาเคยมี เขาเคยสกอร์ไปแล้วแล้วกัน เราก็เอาปลาจากตรงนี้ครับ3ตัว แล้วก็ไปใส่ไว้ที่โซนในมหาสมุทรนะครับ เพราะว่า cost ของมันเนี่ยคือ3นะครับ เอาปลาไปใส่ในมหาสมุทร3อันนี้คือการเล่นการ์ด deep ครับ การ์ด deep มันจะเวอร์ๆหน่อยครับ มันจะเก่งมากนะ เราสามารถจั่ว deep ได้จากตรงนี้ก็ได้ แล้วว่าจั่วตรงนี้ก็ได้นะครับ อย่างที่ผมบอกไปว่าระวังนะ deep มัน discard ไม่ได้นะครับ แล้วก็ เกมจะจบก็ต่อเมื่อปลาหมดทั้ง3โซนครับ สมมุติว่าเราเล่นใช่ไหม แล้วตอน เรา feed เนี่ยปลามันหมดครับ สมมติตั้งแต่คนแรกเนี่ยเขากินปลาจนหมดเนี่ย เราจะใช้ตัวของซองนี้ครับ ซองนี้เขาชื่อว่าซอง reserve นะ ก็สมมติปลาหมดแล้วก็เติมมาเผื่อเฉพาะแค่ turn สุดท้ายนะครับ คนนี้จะได้ยังมีปลากินอยู่นะครับ เผื่อเล่น 3-4 คนอย่างเงี้ยบางทีปลาไม่พอ แล้วรอบนั้นก็จะเป็นรอบสุดท้ายครับ เสร็จแล้ว เราก็จะสกอร์ครับ ดูว่าคะแนนปลานะครับที่อยู่ข้างหลังเนี่ย เรามีปลาทั้งหมดกี่ตัวนะครับ ซึ่งคุณอาจจะมีแบบ 40-50 ตัวเนี่ยอยู่ข้างหลังที่คุณแอบไว้นะครับ แล้วก็บวกกับคะแนนตั้งแต่ตอนเริ่มต้นที่คุณแข่งกันกั้นหายใจนะครับ แค่นี้เองครับ ใครได้คะแนนมากที่สุดก็ชนะครับ พยายามอย่าให้สปีชีส์คุณตายนะ ถ้าเกิดว่าสปีชีส์คุณเนี่ย population หมดเนี่ยครับ แล้วผ่านไปจนถึงการ aging อีกรอบนึงแล้วคุณยังไม่มี population เพิ่มเนี่ยคุณตายนะครับ เพราะฉะนั้นพยายาม balance ดีๆครับ คือตัวนี้มัน population มันเหลืออยู่เนี่ย เดี๋ยวมัน aging มันใช้แค่หนึ่งเนี่ยเราอาจจะให้ตัวนี้ไปหาอาหารแทนนะครับ ให้ตัวนี้หาอาหารแทน เพราะฉะนั้น พยายามมันมีหลายหลักสูตรครับ บางคนอาจจะ build species หนึ่งให้เก่งไปเลย หรือบางคนอาจจะแบบเน้นหลายๆสปีชีส์แบบว่าตัวละแค่หนึ่ง trait หรือว่าเป็นตัวโง่ๆอย่างเงี้ย แต่ว่าบริหารให้มันมี population นะครับ เพื่อทำสกอร์เยอะๆ ก็เป็นไปได้ แต่ระวังนะ ระวังโดนเพื่อนกินหมดนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ใครมีคำถามอะไรลองโพสต์ถามมาได้นะครับ ก็ผมก็เล่นอยู่ประมาณ 3-4 รอบนะ ค่อนข้างจะงงตอนแรกๆนะครับ เพราะว่าบางทีเรา มันหลาย power อะ power มันทับซ้อนกันนั่ง อันนี้ต้องกินอันนี้ก่อน อันนี้กินอันนี้ไม่ได้อะไรเงี้ยครับ เพิ่มเติมนะครับ คือตรงนี้เขาบอกว่าเป็นเหมือนการสรุป turn ง่ายๆครับ playing card นะ ก็คือ turn แรกนะครับ เล่นการ์ดนะครับ ก่อนที่จะเกิด Cambrian Explosion เนี่ยเล่นได้แค่ใบเดียวนะครับ แค่ Surface Card แต่หลังจากนั้นเนี่ยก็สามารถเล่นได้ 2 ใบนะครับ ทั้ง Surface แล้วก็ทั้ง Deep เลยนะครับ แล้วก็เราจะสามารถ Evolve ได้นะครับ แล้วก็ Migrate ได้ นี่คือ turn แรกของการ Playing Card นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยคือการ Feeding ครับ เราต้องเลือกการ feed นะครับ โดยเราจะเป็นการ forage หรือว่าการ attack ก็ได้นะครับ โดยที่สัญลักษณ์นี้ก็ได้นะ แล้วก็ต่อไปคือการ aging นะครับ การ aging เนี่ยเขาบอกว่าก่อนจะเกิด Cambrian Explosion เนี่ยจะสามารถ aging นะครับ ได้แค่ 1 นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นสกอร์ 2 นะครับ from each of species นะครับสมมติเรามีแบบ 5 species ก็คือ 5 ทั้งหมด 5 ตัวพร้อมกันเลยนะครับ ก็ ถ้าเกิดว่าไม่สามารถ aging ได้เนี่ยก็จะตายนะครับ แล้วก็สุดท้ายคือการ discard แล้วก็ draw นะที่ผมบอกไปนะครับว่าเราสามารถ discard card ได้นะครับ แล้วก็เวลา draw เนี่ยก็สามารถ draw ไอตัวของ deep card ได้นะครับ หรือว่าจะสามารถ draw 3 การ์ดที่ face down นะครับ การ์ดที่คว่ำอยู่เนี่ย3ใบเลยนะครับ หรือว่าถ้าหงายก็แค่ใบเดียวนะครับ นี่ก็เป็น turn แบบเข้าใจง่ายๆนะ แล้วก็นี่เขาบอกว่าตอนเนี่ยอันเนี้ยคือเราเอาไปไว้ที่ตรงข้างหน้าเราใช่ไหมครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่านี่คุณอยากดูตัวอย่างการ์ดก็ดูตรงนี้ก็ได้นะครับว่า surface card เนี่ยมันก็จะมีแค่นี้แหละนะครับ ในกองเนี่ยก็มันจะมีทั้งหมดเนี่ยเป็นทั้งหมด 12 ใบนะครับ เป็น 12 ชนิดนะครับ อันนี้คือเฉพาะ surface card นะ แล้วก็จะมี deep card ที่แตกต่างกันมากกว่านี้อีก ก็อธิบายคงจะไม่จบนะครับ deep card เนี่ยยาวมากนะครับ แล้วก็ไอคอนต่างๆ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ไอคอนของ forage attack นะครับ gain นี่คือการแบบว่าเอาจำนวนปลาเนี่ยเอามาจาก Ocean Zone นะครับ ตรงตัวของ Ocean มันจะมีสัญลักษณ์อย่างนี้อยู่แล้วนะ แล้วก็ตัวนี้ไม่สามารถ forage ได้ ตัวนี้ไม่สามารถ attack ได้นะครับ แล้วก็นี่เป็นเกราะนะ แล้วก็เวลา over population เนี่ย คุณก็จะต้องเสีย population ไปนะครับ ให้มันเหลือแค่ครึ่งเดียวนะ เพราะว่าตัวปลาเยอะเกินนะครับ ก็จะต้องหักครึ่งนะครับ แล้วก็ตัวของ arrow นะ ตัวของ migrate number นะครับ ที่เราเลือกใน migrate ได้นะ ขยับปลาจากกองหนึ่งไปกองหนึ่งนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เป็นการอธิบายตัวของ player reference นะครับ
ก็หลังจากที่เล่นจบนะครับ หลายๆคนไม่รู้ว่าเคยเล่นกันไหม แต่ผมรู้สึกว่าถ้าคุณเคยเล่น Climate มาก่อนเนี่ย ก็คุณพอจะเข้าใจคอนเซปต์ของเกมนี้ได้ครับ แต่ว่ามันค่อนข้างจะซับซ้อนหน่อยนะ แล้ว ability เนี่ยบางทีพอมันทับซ้อนกันหลายๆอย่างเนี่ยบางทีก็งงครับ ผมรู้สึกว่ามันเล่นได้นะ แต่ว่าต้องใช้คนที่เล่นเป็นมาระดับหนึ่งครับ แล้วก็ในวงมันถึงจะไปด้วยกันได้นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ คลิปการเล่นใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์มาถามได้นะครับ เจอกันต่อไปคลิปหน้า สวัสดีครับ